คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนเริ่มจากศูนย์ ไม่มีต้นทุน ไม่มีเส้นสาย แต่สุดท้ายกลับรวยกว่าคนอื่นหลายเท่า ความจริงคือ คนรวยไม่ได้เก่งกว่า แต่พวกเขาคิดไม่เหมือนคนทั่วไป คลิปนี้ผมจะพาคุณไปรู้จัก 10 แนวคิดที่คนรวยใช้จริงในชีวิตจริง ถ้าคุณเข้าใจและทำตาม ชีวิตการเงินคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข้อที่ 1 คนรวยคิดระยะยาว ไม่เอาสบายวันนี้ หนึ่งในความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดระหว่างคนรวยกับคนทั่วไป คือวิธีคิดเรื่องเวลา คนทั่วไปมักถามตัวเองว่า วันนี้ทำอะไรแล้วสบายที่สุด วันนี้ใช้เงินยังไงให้มีความสุขทันที แต่คนรวยจะถามตัวเองว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่วันนี้จะส่งผลกับชีวิตอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้ายังไง คนรวยไม่ตัดสินใจจากอารมณ์ชั่วคราว แต่ตัดสินใจจากผลลัพธ์ระยะยาว แม้ว่าทางเลือกนั้นจะทำให้พวกเขาลำบากกว่าในวันนี้ก็ตาม หลายคนอยากรวย แต่ไม่อยากเปลี่ยนพฤติกรรม อยากมีเงินเยอะ แต่ยังเลือกสบายก่อน เลิกงานก็อยากพัก ได้เงินมาก็อยากใช้ วันหยุดก็อยากเที่ยว สิ่งเหล่านี้ไม่ผิด แต่ปัญหาคือ ถ้าคุณเลือกแบบนี้ทุกวัน ชีวิตคุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมซ้ำๆ คนรวยเข้าใจความจริงข้อหนึ่งว่า ความสบายวันนี้คือราคาที่ต้องจ่ายด้วยอิสรภาพในอนาคต ในขณะที่ความลำบากวันนี้ คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่ออิสรภาพทางการเงินในวันข้างหน้า คนรวยยอมทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำ พวกเขายอมตื่นเช้า ยอมทำงานเพิ่มหลังเลิกงาน ยอมเรียนรู้ในขณะที่คนอื่นกำลังพักผ่อน ไม่ใช่เพราะพวกเขาชอบลำบาก แต่เพราะพวกเขารู้ว่านี่คือการลงทุนระยะยาว ลองสังเกตดู คนรวยมักไม่ถามว่าได้ผลเร็วไหม แต่ถามว่าทำได้นานแค่ไหน เพราะพวกเขาไม่ได้มองแค่ผลลัพธ์สั้นๆ แต่มองการเติบโตแบบสะสม ตัวอย่างง่ายๆ เช่นการเงิน คนทั่วไปได้เงินมาก็ใช้ก่อน เหลือค่อยเก็บ แต่คนรวยเก็บก่อนแล้วค่อยใช้ที่เหลือ เพราะพวกเขาคิดถึงความมั่นคงในอนาคตมากกว่าความสุขชั่วคราว
ข้อที่ 2 คนรวยไม่โทษใครนอกจากตัวเอง คนส่วนใหญ่พอชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวัง สิ่งแรกที่ทำคือ หาแพะรับบาป เศรษฐกิจไม่ดี เจ้านายไม่เห็นค่า ครอบครัวไม่สนับสนุน สังคมไม่ยุติธรรม แต่คนรวยคิดต่างออกไปโดยสิ้นเชิง พวกเขาไม่เสียเวลาหาคนผิด แต่ถามตัวเองทันทีว่า ฉันต้องรับผิดชอบอะไรกับเรื่องนี้บ้าง คนรวยเข้าใจความจริงข้อหนึ่งว่า ถ้าคุณยังโทษคนอื่น คุณจะไม่มีวันควบคุมชีวิตตัวเองได้ เพราะอำนาจในการเปลี่ยนแปลงจะอยู่ในมือของคนอื่นเสมอ การรับผิดชอบ 100%ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างเป็นความผิดของคุณ แต่มันแปลว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณเลือกจะจัดการมันยังไง คนรวยไม่เสียพลังไปกับคำว่า ถ้าเกิดมารวยกว่านี้ ถ้ามี connection ถ้าได้โอกาส เพราะอดีตแก้ไม่ได้ แต่การตัดสินใจวันนี้แก้ได้เสมอ คนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง จะไม่รอให้ใครมาช่วย ไม่รอให้ใครเข้าใจ ไม่รอให้สถานการณ์ดีขึ้น พวกเขาลงมือปรับตัวก่อน และเมื่อคุณหยุดโทษ สมองจะเริ่มคิดหาทางออก เมื่อคุณหยุดบ่น พลังจะถูกเปลี่ยนเป็นการลงมือทำ นี่คือจุดเริ่มต้นของความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่เงิน แต่คืออำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเอง
ข้อที่ 3 คนรวยใช้เงินให้ทำงานแทนตัวเอง คนจนใช้แรงแลกเงิน คนรวยใช้เงินสร้างแรง นี่คือความต่างที่สำคัญมาก คนทั่วไปคิดว่าต้องมีเงินเยอะก่อนถึงจะลงทุนได้ แต่คนรวยรู้ว่าถ้ารอให้มีเงินเยอะชีวิตจะไม่เปลี่ยน คนรวยมองเงินไม่ใช่ของไว้ใช้ แต่เป็นเครื่องมือ เครื่องมือที่ถ้าใช้ถูกมันจะสร้างเงินเพิ่มได้เอง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน ธุรกิจ ทรัพย์สิน หรือแม้แต่การลงทุนในความรู้ คนรวยถามตัวเองเสมอว่า เงินก้อนนี้จะสร้างกระแสเงินสดกลับมาได้ยังไง ในขณะที่คนทั่วไปถามว่าเงินก้อนนี้จะซื้ออะไรได้บ้าง แม้เริ่มจากเงินน้อย แต่แนวคิดต้องถูก เพราะเงินที่ทำงานแทนคุณ คือเงินที่สร้างอิสรภาพให้คุณในอนาคต ข้อที่ 4 คนรวยลงทุนในสมองก่อนเสมอ ก่อนเงินจะโต สมองต้องโต คนรวยไม่เคยหยุดเรียนรู้ เพราะพวกเขารู้ว่ารายได้ของคุณจะไม่เกินระดับความคิดของคุณ หนังสือหนึ่งเล่ม คอร์สหนึ่งคอร์ส หรือบทเรียนจากความผิดพลาด อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทั้งเส้นได้ คนรวยไม่เสียดายเงินกับการเรียนรู้ แต่เสียดายเวลาที่ปล่อยให้ตัวเองโง่ลง เพราะความรู้ที่ดีจะสร้างเงินได้ซ้ำๆ โดยไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกครั้ง
ข้อที่ 5 คนรวยมีวินัย แม้วันที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรวยเพราะแรงบันดาลใจ แต่รวยเพราะวินัย วันที่ไม่มีคนดู วันที่ไม่มีใครให้กำลังใจ วันที่ไม่มีผลลัพธ์ คนรวยยังทำเหมือนเดิม พวกเขาไม่รออารมณ์ แต่ทำตามระบบ และวินัยนี่แหละที่สร้างความแตกต่างระยะยาว แบบที่โชคไม่เคยให้ได้ ข้อที่ 6 คนรวยเลือกคบคน คุณคือค่าเฉลี่ยของ 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด คนรวยรู้ดีว่าถ้าอยู่กับคนที่บ่นชีวิตจะไม่ไปไหน พวกเขาเลือกอยู่ไกลคนที่คิดเป็น กล้าลงมือ และไม่ติดกับดักความคิดจน ไม่ใช่ดูถูกใคร แต่คือการปกป้องอนาคตของตัวเอง ข้อที่ 7 คนรวยไม่อายที่จะเริ่มเล็ก คนจนรอให้พร้อม คนรวยเริ่มก่อนแล้วค่อยปรับ ธุรกิจใหญ่เริ่มจากโต๊ะเล็ก เงินล้านเริ่มจากหลักร้อย ความอายคือศัตรูของการเริ่มต้น คนรวยไม่สนคำดูถูกระยะสั้น เพราะพวกเขาเห็นภาพระยะยาวชัดกว่าใคร
ข้อที่ 8 คนรวยโฟกัสสิ่งสำคัญ ไม่วอกแวก คนส่วนใหญ่เหนื่อย ไม่ใช่เพราะทำเยอะ แต่เพราะทำมัว คนรวยรู้ว่าพลังงานมีจำกัด จึงเลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่สร้างผลลัพธ์จริง ตัดสิ่งรบกวน ตัดเรื่องไม่จำเป็น เพื่อเร่งผลลัพธ์ให้เร็วขึ้น ข้อที่ 9 คนรวยไม่กลัวความล้มเหลว คนทั่วไปมองความล้มเหลวเป็นจุดจบ คนรวยมองเป็นค่าเรียน ทุกความผิดพลาดคือข้อมูล และข้อมูลทำให้เก่งขึ้น คนที่ไม่ล้มคือคนที่ไม่เคยเริ่ม
ข้อที่ 10 คนรวยกล้าตัดสินใจเร็ว แต่คิดเป็น หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนรวยไปได้ไกลกว่าคนทั่วไป ไม่ใช่เพราะพวกเขาฉลาดกว่า ไม่ใช่เพราะมีเงินทุนมากกว่า แต่เพราะพวกเขาตัดสินใจเร็วกว่าในจังหวะที่สำคัญ คนส่วนใหญ่มักติดกับดักคำว่า ขอคิดดูก่อน ขอรอให้พร้อมกว่านี้ ขอหาข้อมูลอีกนิด ฟังดูเหมือนเป็นความรอบคอบ แต่ในความเป็นจริง หลายครั้งมันคือความกลัวที่ซ่อนอยู่ กลัวพลาด กลัวผิด กลัวเสียหน้า กลัวล้มเหลว คนรวยรู้ดีว่า โลกธุรกิจและชีวิตจริง ไม่เคยให้ความมั่นใจ100%กับใคร ถ้ารอจนมั่นใจครบทุกด้าน โอกาสมักจะผ่านไปก่อนเสมอ แต่การตัดสินใจเร็วไม่ได้แปลว่าตัดสินใจมั่ว คนรวยไม่ได้เสี่ยงแบบหลับตา พวกเขาคิดเป็นก่อนลงมือ การคิดเป็นของคนรวยคือการมองภาพรวมอย่างรวดเร็ว ถามตัวเองไม่กี่คำถาม แต่ได้คำตอบชัด เช่น ความเสี่ยงสูงสุดคืออะไร ถ้าพลาด ฉันเสียอะไรได้บ้าง ถ้าสำเร็จผลตอบแทนคุ้มไหม สิ่งนี้พาเราเข้าใกล้เป้าหมายระยะยาวหรือเปล่า ถ้าความเสี่ยงรับได้ และผลลัพธ์มีโอกาสคุ้มค่า คนรวยจะไม่ลังเลนาน เพราะพวกเขารู้ว่าการไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจแบบหนึ่ง และมักเป็นการตัดสินใจที่แพงที่สุด หลายคนคิดว่าคนรวยตัดสินใจเก่ง เพราะไม่เคยพลาด แต่ความจริงคือ คนรวยพลาดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน สิ่งที่ต่างคือ พวกเขาเรียนรู้เร็วและแก้เร็ว การตัดสินใจเร็วทำให้ได้ข้อมูลจริงเร็ว ได้ผลลัพธ์จริงเร็ว และปรับตัวได้เร็วกว่าใคร ในขณะที่คนทั่วไปยังคิดอยู่ในหัว ยังลังเล ยังรอความชัวร์ คนรวยได้ทดลอง ได้ผิดพลาด และเก็บบทเรียนไปแล้วหนึ่งรอบ
คนรวยยังเข้าใจอีกว่า เวลาคือทรัพยากรที่มีค่ากว่าเงิน เงินหายไปหาใหม่ได้ แต่เวลาที่เสียไปไม่มีวันย้อนกลับมา พวกเขาจึงไม่ใช้เวลานานกับเรื่องที่ตัดสินใจได้ ไม่ผัดวัน ไม่ปล่อยโอกาสให้กลายเป็นอดีต แน่นอนไม่ใช่ทุกเรื่องต้องเร็ว เรื่องใหญ่ เรื่องที่เสี่ยงสูง ต้องคิดให้รอบ แต่แม้จะคิดรอบก็ไม่คิดนานเกินจำเป็น คนรวยแยกออกว่าเรื่องไหนควรเร็ว เรื่องไหนควรช้า และไม่เอาความกลัวมาอ้างเป็นความรอบคอบ
ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณหยุดสักครู่ ไม่ต้องรีบปิดคลิป ไม่ต้องรีบเลื่อนไปดูคลิปต่อไป แล้วถามตัวเองด้วยความจริงใจว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราใช้ชีวิตแบบเลือกง่าย หรือเลือกถูก เพราะความจริงที่เจ็บที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต คือคนจำนวนมากไม่ได้จนเพราะไม่เก่ง แต่จนเพราะเลือกสบายเร็วเกินไป เลือกพักก่อนที่จะพัฒนา เลือกใช้ก่อนที่จะลงทุน เลือกเลื่อนก่อนที่จะลงมือ 10 แนวคิดที่คุณเพิ่งฟังไป ไม่ใช่ทฤษฎีในหนังสือ ไม่ใช่คำคมสวยๆ เอาไว้แชร์ แต่มันคือวิธีคิดที่คนรวยใช้จริง และใช้ซ้ำทุกวัน คนรวยไม่ได้พิเศษกว่าใคร พวกเขาแค่ตัดสินใจต่าง ในวันที่คนส่วนใหญ่ยังลังเล ยังกลัว ยังรอให้พร้อม ความรวยไม่เคยเริ่มจากเงิน มันเริ่มจากการตัดสินใจ ตัดสินใจคิดระยะยาว ตัดสินใจรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ตัดสินใจใช้เงินให้ทำงาน ตัดสินใจลงทุนในสมอง ตัดสินใจมีวินัย ตัดสินใจเลือกสภาพแวดล้อม ตัดสินใจเริ่มเล็ก ตัดสินใจโฟกัส ตัดสินใจไม่กลัวล้ม และตัดสินใจลงมือ ก่อนจะสายเกินไป ถ้าคุณกำลังคิดว่า ฟังแล้วเข้าใจ แต่ยังไม่พร้อม ผมอยากบอกคุณตรงๆว่า ไม่มีใครในโลกนี้ เคยพร้อม100%ก่อนเริ่มต้น ทุกคนที่ประสบความสำเร็จ เคยเริ่มจากความไม่มั่นใจ เคยกลัว เคยพลาด เคยโดนดูถูก ต่างกันแค่บางคนหยุด บางคนเดินต่อ วันนี้คุณอาจยังไม่มีเงิน ยังไม่มีconnection ยังไม่มีใครสนับสนุน แต่คุณมีสิ่งหนึ่ง ที่ถ้าไม่ใช้ตอนนี้ มันจะหายไปทุกวัน นั่นคือ เวลา
อย่ารอให้ชีวิตบีบ อย่ารอให้จนถึงวันที่ต้องเลือก เพราะวันที่คุณไม่มีทางเลือก คือวันที่อิสระหายไปแล้ว ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้คิด ได้สะกิดใจ ได้แรงผลักเล็กๆ อย่าปล่อยให้มันจบแค่การฟัง เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด ที่คุณทำได้วันนี้ อาจจะปิดคลิปนี้แล้วเขียนเป้าหมาย อาจจะเริ่มออม อาจจะอ่านหนังสือ อาจจะหยุดใช้เงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็น อาจจะเลิกคบพลังลบ หรืออาจจะเริ่มต้นในสิ่งที่คุณผัดวันมานาน จำไว้อย่างหนึ่ง ชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยน เพราะคลิปนี้ แต่ชีวิตคุณจะเปลี่ยน เพราะการตัดสินใจหลังจากคลิปนี้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนวิธีคิด อยากยกระดับชีวิต อยากหลุดจากวงจรเดิมๆ กดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะที่นี่ เราไม่ได้ขายฝัน เราไม่ได้สอนรวยเร็ว แต่เราพูดความจริง ที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากฟัง แต่คนที่รวยจริง ใช้มันสร้างชีวิต เจอกันคลิปหน้า และหวังว่า ตอนนั้น คุณจะไม่ใช่คนเดิม ที่แค่ฟัง แต่เป็นคนที่ลงมือทำแล้วจริง ๆ